ฟ้อนเมืองน่านนะเจ้า
เสียง บทขับขาน
ประกอบไปด้วยประธานนักเรียนผู้สูงอายุเสี้ยวดอกขาวเทศบาลเมืองน่านนะคะ ส่วนใหญ่เราจะเป็นกลุ่มจิตอาสา อสม กลุ่มจิตอาสาประกอบภัตตาหารเพลพระราชทาน แล้วก็เป็นสตรีเทศบาลเมืองน่านในหลายๆหมวกหลายๆใบนะคะ
เป็นระบำว่าทำ
ค่ะนักเรียนผู้สูงอายุภูมินทร์
วอนหวาน
นักเรียนผู้สูงอายุศูนย์สมวัยดอนแก้ว
เป็นที่สุขบานหวานใจ พี่น้อง
ค่ะกลุ่มพวกเราจะประกอบไปด้วยหลายๆชุมชนนะคะ คุณมนทากระจ่างจันทร์ชุมชนอารัญญวาส คุณ ออนอุมาโนแก้วชุมชนดอนแก้ว คุณรัตนายศเสือชุมชนเชียงแข็ง
กล่าวถึงถิ่นแคว้
คุณลินจงดีงาม อันนี้ข้ามอำเภอมาค่ะ อยู่อำเภอภูเพียงบ้านนิคมนะคะ ค่ะอดีตข้าราชการอาจารย์ปณีสอนธรรมชุมชนพญาปู อดีตข้าราชการโรงเรียนราชานุบาล อาจารย์ประทินบัณฑิตนะคะ เราเป็นจิตอาสาช่วยเหลือสังคมหลังจากเกษียณค่ะ คุณสมศรีขำกุศลบ้านมงคลนิมิตร คุณจันยาวุฒิการชุมชนบ้านพระเนตร ซึ่งพรุ่งนี้ก็มีกฐินพวกเราก็จะไปช่วยกันนะคะ แล้วก็กลุ่มผู้สูงอายุเราก็มีประธานผู้สูงอายุประธานนักเรียนโรงเรียนเสี้ยวดอกขาวเทศบาลเมืองน่านค่ะ ซึ่งตอนนี้เราก็เป็นพัฒนาศูนย์เป็นพัฒนาคุณภาพชีวิตของเทศบาลเมืองน่าน
ได้ เปิ่นมาเกิกเลยนะ ตรงนี้แล้วกันไม่เป็นไร พูดแถมบ้านเฮาว่างาจางจำ
กองทุนไรเดอร์อีป้อยแม่เราได้บุญจากนักท่องเที่ยวไปช่วยเหลือ ห้าสิบบาทต่อหนึ่งท่านนะคะ เราก็จะมอบให้หนึ่งมื้อแต่เนื่องจากผู้สูงอายุ กระเพาะน้อยเนาะรับประทานน้อย ก็บางทีก็ คุณภาพชีวิตได้รับประทานถึงสามมื้อนะคะ
อ๋อคือจะกี่ไปคือกะ เออบึดก่อน
ภายใต้การบริหารงานของท่านสุรพลเสียงสูงก็มีแหล่งที่ท่านจะ
แต่เขาก็อยากคือเปิ่นอู้อ่ะ
ท่องเที่ยวได้ในยามค่ำคืนนะคะ
คืออีแม่นี่อู้
สามารถบันทึกภาพได้ในยามค่ำคืนจะมีแสงไฟสว่างไสวัยวัดมิ่งเมือง
เอาปลาเขาสามารถบอกคนได้นะ
วัดสี่พันต้น วัดสวนตาและซุ้มลีลาวดี ค่ะขอขอบคุณนักท่องเที่ยวผู้ใจบุญใจกุศลที่ได้ร่วมทำบุญกองทุนในครั้งนี้ค่ะ ขอให้ท่านมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงและกิจการเจริญรุ่งเรืองค่ะ
Daddy you look she you look she what she make
ค่ะขอขอบคุณคุณพี่นะคะ สุขภาพแข็งแรงและก็ให้
You look นะ
ร่ำรวยค่ะ
You play
ดูแล้วยังสุขภาพแข็งแรงปิ๊งๆอยู่เลยค่ะ
You go Yes you go Yes yes you can go นะ Go go Okay go go Yeah no soon soon finish
ค่ะขอขอบคุณน้อง น้อยเยาวชนคน
soon finish
เก่งนะคะ
can go now
ที่ผู้ปกครอง กล่อมเกลาจิตใจ
No go go <laughs> Yes you go alone
ให้มาดูคุณย่าคุณยายในวันหยุด
No I like you want you go alone Yeah go go
ค่ะ ขอให้หนูเป็นเด็กดี เรียนหนังสือสติปัญญาผ่องใส
Go daddy
เป็นที่รักของคุณครูค่ะ
จะกินกับไปอ่ะ Daddy you can go my love Believe me go No it's good my love
ขอขอบคุณปัจจัยทุก บาททุกสตางค์ของท่านเราจะ
good for my city
นำไปช่วยเหลือผู้ป่วยผู้ยากไร้อย่างแท้จริงนะคะ
For len for len
ก็ขอให้ท่านมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงดังจินตนาที่ท่านได้ปาวารณาได้ทำบุญกองทุนกับพวกเราค่ะ
จะกี่ผมไป
อธิษฐานสิ่งใดขอให้ได้สมหวังทุกประการค่ะ เดี๋ยวสามารถบันทึกภาพกับพวกเราได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมีเพลงให้ร่วมสนุกค่ะขอขอบคุณน้องคนสวยค่ะ
นะเห็นไหม you look when you make money and you say
สวยแล้วใจดีอีกด้วยค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
ผู้คนยิ่งใจหลากหลายร่วมกัน ต่างชาติพันธุ์
ค่ะขอขอบคุณน้องค่ะ สองรอบสามรอบดีใจด้วยค่ะ ขอขอขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวร่วมสนุกกับพวกเราได้ค่ะ
พี่หรือน้องจะไป ไปไหม
เมื่อกี้ก็เป็นตากล้องให้พวกเราขอบคุณจริงๆค่ะ
คนนี้
จากชลบุรีค่ะ
ไม่บิ๊กบี้
ชลบุรีเมืองคนรวยรวยแล้วก็รวยอีก สาธุ
อยู่ใช่เหรอ